เอาละครับไหลไป โอเคครับผมเคเต็มจอเคเต็มจอบอกแล้ว โอ้โห 1,617 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับนี่จะมารีวิวเกม พี่เสกนะครับผมของค่าย PG ด้วยทุนทั้งหมด 2,000 บาทนะครับนี่ งงละสิทำไมเรียกพี่เสก นะครับก็ชาว TikTok เขาจะเรียกพี่เสกนะครับผม เพราะว่าไอ้2ตัวด้านล่างเห็นไหมครับ น่าเป็นเทพฮอรัสนะครับผมกับ เซตนะใช่เหรอวะน่าเป็นเซตกับฮอรัสนี่แหละครับ หรืออนูบิสนี่แหละ นะมันทำท่าเสกตลอด คอยเสกตัวครับนั่นแหละครับเป็นที่มาของคำว่าพี่เสก <laughs> นะ ตลกไหมคือผมฟังแล้วผมก็ตลกนะครับคืออะไรวะพี่เสกเกมบ้าอะไรพี่เสกวะ <laughs> ฮะโอเคครับกลับมาที่เกมต่อก็อธิบายก่อนครับว่าเกมนี้สามารถซื้อ free spin ได้นะครับผม นะ แล้วก็ ซื้อ free spin ได้เสร็จปุ๊บเงื่อนไขในการเข้า free game นะครับก็คือเก็บ scatter ให้ครบ4ตัวเป็นต้นไปนะครับนะ ถึงจะเข้า free game นะครับ ตอนนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆครับผมทุน 2,000 บาทแป๊บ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 ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม กำไรมา900กว่าบาทแล้ว <coughs> คนนี้ก็มากะว่าจัดกำไรสัก 4,000 พอแล้วอ่ะเอาสัก 4,000 พอครับไม่รู้ถึงหรือเปล่านะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนนะ ปึ๊บ จื้ออืออืออือ จื้อจื้อจื้ออืออืออือจื้อจื้อจื้ออืออือโอ้โหนิ่งว่ะ นิ่งจัด นิ่งจัดเลยครับน้องๆ เอาแล้วครับผม free spin อีกแค่ตัวเดียวเรียบร้อยครับผมมาแล้วครับครบแล้ว ครบเงื่อนไขที่ตั้งไว้แล้วครับนะ แต่ยังไหลอยู่ครับผม มา ก็ free spin นะครับมันจะมีให้เลือกหลายแบบนะเดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันครับนี่เห็นไหม มีสีเขียวสีชมพูสีฟ้าแล้วก็สุ่มครับ อันขวาล่างคือกดสุ่มครับผม สุ่มไปเลย หมุนฟรีได้เท่าไหร่โอ้หมุนฟรีได้5ครั้งครับทุกคน ตัวคูณนะคูณ10โอเค โอเคโอเคดีกว่าคูณ1ครับผมหมุนได้5ครั้งแล้วคูณ1โคตรเกลือเลยนะ เห็นไหมครับตัวคูณจะเริ่มที่10ครับผมแล้วทุกครั้งที่เราได้รางวัลนะครับตัวคูณก็จะเพิ่มทีละ1ทีละ1ไปเรื่อยๆนะ โอ้โหเอาจะหมดแล้วครับ5หมุนแป๊บเดียวไวมาก ไม่เสกเลย ไม่เสกเลยครับผมโอ้ชื่อเกมพี่เสกแต่ไม่เสกเลยครับ ไม่มีการเสกกันเกิดขึ้นเลยโธ่สภาพ เสกแล้วครับเสกเป็นตัว A โอเคครับสวยงามอยู่ ต้องงั้นดิไปได้ต่อแล้วเนี่ยทุกคนดูชุดนี้ดูชุดนี้โอ้โห เป็นไงอะเสกพอดีเลย ผมไม่คิดมันจะเสกนะเมื่อกี้เพราะผมเห็นข้างบนอะมันรออยู่แล้วนะไออังไขว้อะครับไอคาถาอังอะไรเนี่ยไขว้กันอยู่โอ้โห 1,950 บาทครับคอมโบนี้เอาเรื่องจัดว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ม bet เลย เพิ่ม bet เลยเพิ่ม bet เลยรอบมาต้องเพิ่ม bet เลยเว้ย ไปครับ จัดไปเลย bet 50 บาท30หมุน auto มาเสกอีกแล้วครับผมเสก J เข้ามาแบบนี้เปลี่ยนเป็น K หรือ10ก็ได้หรือ A ก็ได้สักตัวหนึ่งอ่ะโอ้โหกระจายว่ะ อันนี้สวยครับเสกให้เป็นเหมือนกันครับ ต้องอย่างนั้น เฮ้ยไม่เสกต่อวะโอ้ย ถือว่าใช้ได้ครับผมวันนี้พี่เสกทำงานดีอยู่ครับ นะเสกช็อตนั้นไปสวยจัดเลยครับผม เอาผมมีกำลังใจในการเล่นเลยนะ เอาละครับไหลไป โอเคครับผมเคเต็มจอเคเต็มจอบอกแล้ว โอ้โห 1,617 บาทครับ เอาละครับผมเข้า free spin bet 50เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาไงดีวะ เอาสีชมพูแล้วกันนะ เริ่มต้นที่คูณ5ครับได้10หมุนฟรีนะครับผม อ่ะเสกมาตัวอะไรโอ้เสกคิวมา แม่ อ๋อผมเข้าใจแล้วมันคือตัวอะไรอนูบิสครับ น่าจะเป็นอนูบิสนะไอหัวหมาเนี่ย ส่วนไอ้นั่นก็คือฮอลัสครับเทพฮอลัส ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเอาหน่อยเว้ย โอ้โห มันเป็นอะไรพอ free spin ปุ๊บมันไม่ค่อยจะเสกอะไรกันเลยโอ้โหเกลือจัด สงสัยเราหมุนได้ข้างนอกมันแล้วมันแตกมันว้าวอ่ะแล้วมันเลย feedback กลับมาคือข้างในไม่ได้ครับ น่าจะมีผลนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อารมณ์แบบว่าข้างนอกมันได้มาเยอะแล้ว feedback กลับมาคือข้างในเกลือ เอายังก่อน มีสิทธิ์ลงอยู่นะ scatter เนี่ย ตุบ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 แล้วเนี่ย โอ้โหยังไม่ลงครับ ยังไม่ลง ฮึบฮึบเรียบร้อยครับผม อ่ะผมไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่า free spin ได้น้อยกว่าข้างนอกอีก <laughs> นะเข้าน้อยกว่าข้างนอกอีกนะ อ่ะ โอเคเอาเหมือนเดิมแล้วกันสีชมพูครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่ะผมลืมมองนะครับพอดีว่า ตอนนี้กำไรเราเกินยอดที่เราตั้งไว้แล้วนี่หว่า เฮ้ยเล่นต่อแล้วกันรอบกำลังมาไปต่อแล้วกันเนาะ นะตอนนี้ผมกำไรมา 5,000 แล้วครับเพราะทุน 2,000 ครับ เสกกันดิ ไม่เสกเลยอ่ะ เอาหน่อยดิคูณ8เข้าไปแล้วนะ อือหือ โอ้โหนิ่งเลย โอ้โหจะหลุด355 บาทครับรางวัล free spin รวมครั้งนี้ ไม่เท่าไหร่เลยนะครับ ครับผมมาอีกตัวขาดอีกแค่ตัวเดียวแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับผมลงแล้วจ้า โอเคครับ ลงอีกรอบแล้วนะฮะ รอบสุดท้ายแล้วกันก่อนจะจากลาสำหรับเกมนี้ครับผมขอกดสุ่มไปเลย โอ้โห5หมุนอีกแล้ว คูณแล้ว คูณ10 <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรเหมือนจะเกลือ เกลือไม่เกลือช่างมันครับก่อนจากครับผมวันนี้กำไรผม โอเคมากๆแล้วครับสำหรับยอดนี้นะผมเบ็ดเสร็จบวกไปทั้งหมด 5,500 บาทนะครับ โอเค ก่อนที่ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า